ครับ วันนี้กลับมากับโปรแกรม kinemaster ครับผม kinemaster ก็จะมา สอนการ แนะนำเกี่ยวกับการใช้เอฟเฟกครับเอฟเฟก เพื่อจะเพิ่ม ความต่อเนื่องให้กับคลิปวิดีโอหรือวิดีโอที่เราอัดบันทึกไว้ครับผม เพื่อให้ดูเป็นลักษณะ smooth ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก็เพื่อนเปิดที่แอปพลิเคชันนะครับโปรแกรม kinemaster แล้วก็เลือก 16:9 เหมือนเช่นเดิมครับผม แล้วก็เลือกตัวงานมาสัก 2 คลิป เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูครับ ยกตัวอย่างก็คืออย่างคลิปที่ผมจะเลือกนี้ก็เป็นคลิปที่ผมทำไว้ครับ ตัดไว้นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เลือกเลยครับผม 1 2 ครับเป็นประมาณ2คลิป ก็น่าจะพอครับ อีกคลิปนึงก็ได้ครับ เป็น 3 คลิป โอเค กดเครื่องหมายถูกครับผม แล้วก็เลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อยๆครับผม ครับ มาตั้งแต่หัวเลยครับ ทีนี้เราก็จะไปดูตรงลักษณะที่เรา คั่นไว้ครับ มันจะมีตอนที่เราเลือก คลิปเนี่ยครับ ก็จะเจอเครื่องหมายบวก อันนี้คลิปอาจจะยาวไปครับผม บางคน แล้วแต่ครับแม่ครับ มาเจอครับคลิปบวก ตรงนี้คือการคั่น ต่อเนื่องไปคลิปที่2 เรากดที่เครื่องหมายบวกครับผม แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ครับผม เอฟเฟกต์ภาพใส่ได้เลยครับ เพื่อจะทำให้มัน smooth ขึ้นต่อเนื่องขึ้นครับ ทำให้ ภาพดูไม่แข็งกันครับผม อย่างเช่นตัว นี่ครับเครื่องบิน เดี๋ยวลองดูครับ กดที่เครื่องบินแล้วการเดินทางครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดูที่จอครับ ก็จะมา ปื๊ดไปเลยครับผม ก็จะลักษณะการเปลี่ยนภาพ เป็นช็อตที่2 คือคลิปที่2นั่นเองครับผม หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ครับ อย่างจะเป็นตัว powerful ก็ได้ครับ แล้วกดรูปภาพบนเวทีครับ เนี่ยครับ มันก็ ทำให้ดูคลิป วิดีโอที่เราตัดไว้นะครับ ก็จะ smooth ขึ้น ถ้าเราต้องการปรับเวลาเราก็เลื่อนไปทางซ้ายครับ ดูที่แถบสีขาวนะครับ 0.5 นะครับ กดที่คลิปก่อนนะครับผม อ๋อ เลื่อนครับ เลื่อนเวลาไปครับ เลื่อนไปทางซ้าย อาจจะเร็วขึ้นนะผม เลื่อนไปทางขวาครับ เวลาครับ เห็นไหมครับ ช็อตที่2ครับ ก็จะทำให้ช้าลง ปื๊ด เนี่ยครับ ใครต้องการเร็วขึ้นก็เลื่อนไปขวาครับ ภาพก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ ตามเวลา 3 สังเกตตัวบางๆสีขาวนะครับ ข้างล่าง อันนี้คือ 3 น่าจะเป็น3วิ3 sec อะไรลักษณะนั้น นี่ครับเลื่อนมาต่ำถ้าไปทางซ้ายมือก็จะช้าลง ตามจังหวะการที่เราคุมไว้ครับผมอยากให้ดูแบบ โอเคระดับไหนสมมติขนาดไหนแล้วแต่ เจตนาของเพื่อนๆนะครับผม เนี่ยครับงานเอฟเฟกใส่เอฟเฟก มันก็จะ ดู สวยดู smooth ขึ้น อย่างเราจะมีคลิปหลายๆคลิปมายำใส่จะเป็น 4-5 คลิป 6 คลิปอะไรเงี้ยครับมารวมใส่สัก 1 คลิป แล้วก็ เพื่อไม่ให้มันขาดช่วงแล้วก็ใส่เป็นลักษณะ เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพนี้ไปครับผม ก็จะดูดีดูสวยขึ้นมาครับ ภาพก็จะมีเยอะแยะครับเพื่อนๆก็ลองดูครับ ลองเล่นดูลองใช้อยู่ก็ไม่ยากอะไร เนี่ยครับ ถ้าเลือกได้แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกครับ ถ้าเป็นนี้เราก็ลอง test ดูครับกด play เนี่ยครับมาแล้วครับ สวยงามครับผม ลองดูอันต่อไปครับเป็นเหมือนเดิมครับผม ไปตรงเครื่องหมายบวก นะครับ เครื่องหมายบวกครับเครื่องหมายบวก เนี่ยครับ แล้วก็เรากดแตะที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือกได้เลยครับ เนี่ยครับภาพก็จะมา ปื๊ดเห็นไหมครับ คลิปที่1ไปคลิปที่2ปื๊ดฮะอันนี้เป็นรูปหัวใจครับ หรือจะเป็นรูป วงกลมดูครับ แบบมาแล้วครับ แล้วแต่ชอบครับผม มันก็จะสวยขึ้นครับผมเนี่ยครับเป็นลักษณะนี้ เนี่ยครับ ดูดีดูสวยมากครับผม ได้งั้นกดเครื่องหมายถูกครับผม แล้วก็กด play เหมือนเช่นเดิม เนี่ยครับ สวยงามครับ ก็เพื่อนๆลองเล่นดูครับถ้า สงสัยหรือว่า ติดขัดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ